ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธ
โอ้สวัสดีครับสวัสดี พามาดูวอนโวนะครับ ขอดูหัวเขาดิ วอนโวสี่ร้อยสี่สิบแรง รหัสหน้าฝาฝากระจังเขานะ F F H วอนโว อย่างต่ำเลยนะ ถังน้ำมันอย่างเบ้อเร่อเลยนะ เขามีตู้เย็นด้วย สองเท่านะ แล้วก็ปะยางพอดีเรามาเอาตู้เรามาเอาตู้ ที่ฝากไว้เมื่อวานนะก็เลยเห็นพี่แกก็เลยถ่ายขอถ่ายนิดนึง โอ้อะไร ดูว่า สีแดงแป๊ดมีแก๊ปด้วยด้านบน อ้าวอย่างสวยเลยนะที่ปัดน้ำฝนมีสองก้านนะครับแล้วหัวมันสูงมากตัวนี้ยังไม่ใช่โฉมล่าสุดนะมันมีโฉมล่าสุดกว่านี้นะ แต่ไฟมีไฟ daylight ด้วยนะครับเป็นไฟ daylight สวยเหมือนกันนะ ทำสีประมาณแดงตัดน้ำเงินนะสวยเลยนะครับสวยสวยสวย เออ สวยสวยแล้วมีตัดเลดด้วยนะครับมีเลดตัด ประมาณนี้ด้านบน เอาไปไหนอ่ะ เพชรบูรณ์ไปบรรจุเหรอ
ใช่ครับเอาเข้ามาลี
อ๋อ โอเคเดี๋ยวขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเอาไปลงช่องเดี๋ยวเอาตู้ก่อน <laughs> เฮ้ยเอาไหนยกก่อนเดี๋ยวจังกลับเป็นบ่ ไปพี่เขาจะไปบรรจุของถ่ายยังไม่เสร็จเลย <laughs> ถ่ายแล้วเสร็จแล้วไปแล้ว พอดีเรามายกตู้นะหรือว่าเขาจะถอยอีกวะ ถ้าถอยอีกขอถ่ายอีกหน่อย พอดีผมมาเอาตู้ฝากนะครับเจอพี่แกปะยางอยู่พอดีที่นี่ก็จะเป็นลานเพื่อนลานฝากตู้แล้วก็เป็นร้าน ร้านปะยางทีเดียวเลยนะครับ two in one นะ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย